ตอนนี้ก็ เวลา 7:25 นะครับ แต่เราจะ ไปอาบน้ำกินข้าวทำธุระส่วนตัวครับ ก่อนที่จะไป สนามบินครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:55 นะฮะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปสนามบินกันเลย พร้อมครับ ครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ ท่าอากาศยานขอนแก่นนะฮะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองครับผม
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกครับ
<laughs> อันนี้เราพาเพื่อนสองคนไปสอบ FH นะฮะเนี่ย
ทำ vlog จะเริ่มทำ vlog แล้วใช่ไหม
ครับ
คลิปแรกคลิปแรก
คลิปแรก นี่ก็เตรียมตัวขึ้นเข้าอะไรนะเข้าเกตวะ
เข้าเครื่อง
ขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะ กำลังทำอะไรครับคุณต้น
ฮะ
กำลังทำอะไรครับ
ฟังเพลงดูอนิเมะฟังเพลง
ด้านหน้าก็ มีคอปกับมานะฮะ เปิดวาร์ป IG ครับเปิดวาร์ป IG <laughs> ติ้ง
ตัดต่อยาก
ยากมาก
I could never let you go. I couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone,
Must be kept in the overhead compartments only.
ตอนนี้เราก็จะบินกันแล้วนะฮะ
If you have been using any electronic devices such as laptop computers, MP3 players, portable game devices, and mobile phone in offline or flight mode,
you just say the word and I go.
kindly refrain from using while take off and
No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old. Remember that I told you I found my way back home.
สาทร
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ
มันอะไรคอร์สละอะไรอ่ะมัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณคอป
3,000 5,000
หาทางอยู่ดอนเมืองหาทางไปสาทรอยู่
แจกไหม
หาทางไป
ไอ้แม่เมื่อเช้าแม่กูให้มา2,000
โรงแรมนะฮะ ก็ เช้า
กูเอามาเอง
ยังหนาวเลยครับวันนี้ เป็นไงครับคุณต้น
หนาวอ่ะ
มา ตอนนี้เรากำลังพาคุณมาร์ทไปเก็บกระเป๋าที่โรงแรมนะฮะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
search ดูนะ เขาบอกว่าสถานีสุรศักดิ์เอา
หนัก
เป็นเด็กขอนแก่นเข้ากรุง
ทำเยี่ยอะไรไม่เป็นไรกูเนี่ย
นะฮะเดี๋ยวดู footage ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไป
นั่งแก๊ปมา
อะไรนะจองแก๊ปก่อน ใช่ปะ
ถ้าเราเดินมันจะนานแล้ว
เจอกันครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปไอบีสาทรนะฮะ ก็หาแท็กซี่กันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ถึง โรงแรมแล้วนะฮะไอบีส เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนขึ้นห้องไปนะฮะ จองไว้2ห้อง อยู่ชั้นไหนนะ นี่ครับชั้น6ครับผม เจอกันครับ เปิดนะฮะ จึ๊บ ยัง <laughs> โอ้ยเขามีโอ้โห ไอสัตว์คุณว่าเขาเป็นแบบ คุณว่าเขามีห้องมันเป็นกระจก
ไอ้แย่แล้ว
ถึงแล้วนะฮะทุกคน ห้องพักของเราโอ้ยังแคบเลย
ห้องเล็กแต่ว่าก็อยู่ได้
ครับ
มันก็อยู่ได้นะ
นี่
ถอดเท้ากันนะ
ถอดรองเท้า
รอทองล้าวก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราจะ <coughs> เก็บสัมภาระกันก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวนะ <laughs> เราพาเพื่อนมา ไอ้นี่แต่เราจะไปเที่ยว
หาเพื่อน
<laughs> พาเพื่อนมาเก็บของเพื่อนจะอ่านหนังสือสอบไหมวะ ครับ
ไม่มันไอ้ของพายเขาไปกินก่อน
เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวไปกินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บฟุตเทจมาให้ครับผม
ไอ้ฝั่งนี้กูต้องเอาไหมเนี่ย
ไหนวะบัตรเลย
มันเรามี3 อันเลย
ครับผม
มีบัตร3 อันเลยว่ะ
เจอกันครับทุกคน
ดูก่อนว่ากูจะเอา
ทำเนียวตามเนียวตามเนียว
ครับ ทุกคน จะมาสอบถามครับผม ผู้ที่สอบ FH Aachen
ยังไม่ได้สอบ
สองคนวันนี้
ยังไม่สอบ
ยังไม่สอบเตรียมตัวสอบกันนะผมรู้สึกยังไงครับกับการมาสอบวันนี้เอ้ยต้องถามก่อนว่า FH Aachen คืออะไรครับผมที่จะไปสอบ
FH Aachen นะครับเป็นมหาลัยใน ประเทศเยอรมนี
อ่าครับ
แต่ที่เราจะสอบก็คือ โปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม Pathway เป็นโปรแกรมที่ช่วย ส่งต่อเราไปเรียนมหาลัยใน
อืม
เยอรมนีต่อ
ครับแล้วก็ FH Aachen นี่เป็นสถาบันที่เกี่ยวกับวิศวะโดยตรงหรือเปล่าครับ
ก็จะมีหลักสูตรอื่นด้วยแต่จะอยู่ในแวดวงของ Engineering แล้วก็ Science
แล้วข้อสอบครับผมข้อสอบเป็นภาษาอะไรครับ
ข้อสอบ ถ้าเลือกโปรแกรมภาษาอังกฤษก็สอบเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเลือก โปรแกรมภาษาเยอรมันก็จะมีข้อสอบเป็นภาษาเยอรมันด้วย
อืมครับผมเราสามารถเลือกได้สองตัวเลยใช่ไหมฮะ
จะเลือกได้ว่าจะเข้าโปรแกรมไหน
แล้ววิชาที่จะสอบนี่มีอะไรบ้างครับ
มีวิชาไหนบ้างครับมา
มีคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับ
คณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับผมครับทุกคนแล้วก็มีค่าธรรมเนียมไหมครับตอนจะสมัครเช่นค่าใบสมัครค่าตรวจร่างกาย
ไม่มีครับของฟรี
อ๋อเป็นการสอบฟรีนะฮะช่วงสอบก็อยู่ประมาณนี้เนาะกุมภามกราประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
รอบนี้จะเป็นรอบมาสอบที่กรุงเทพแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นออนไลน์
ตอนนี้เราพาทั้งสองคนมาสอบที่สถาบันเกอเธ่ใช่ไหมฮะ
ใช่
สถาบันของเยอรมันเลยครับผม
หล่อเท่ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีสอบกันวันพรุ่งนี้เนาะส่วนผมสองคนผมกับไอ้ต้นเนี่ยไม่ได้สอบครับส่วนมาร์กกับคอปเนี่ยจะได้ไปสอบ
มาเที่ยวเรามาเที่ยว
มาเที่ยวครับมาเที่ยวพอดีตั๋วมันเหลือครับก็ตอนนั้นเราจะไปสัมภาษณ์ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะติดโควิดพอดีใช่ฮะงั้นเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
เรามาใช้สิทธิ์นี้แทนไงเรามาใช้รอบนี้แทน
ขอลาไปก่อนครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel.